สวัสดีครับพี่น้องวันนี้จะพามาดูนะครับ ตากเขานะครับ ที่นี่ก็ได้เวลาเก็บเลยครับที่มาดูทีมงานบ้านชาติด้วยครับ ตำบลทุ่งสว่างอำเภอปะทาย ตอนนี้ก็ตำบลทุ่งสว่างเห็นบ่
กระช่อนกระช่อน
กระช่อนนี่ โอ้ตำบลกระช่อนนะครับ
อำเภอพิมาย
อำเภอพิมายนะ เอาอยู่คนละฝั่งนะนี่ เอา อำเภอพิมายนะครับโอ้ตายแล้วนึกว่าอยู่ปะไทยมัวจะขึ้นปะไทยเลยตัวนี้ นี่แต่คนโสดโอ้ ก่อเขานะครับ บ้านซาดบ้านซาด อำเภอกอำเภอไออำเภอพิอำเภอพิมาย อำเภอพิมายนะ โอ้ยขวดเอ็มเอ็มลอยใครนี่ ทีมงานเข้าเจ้านะครับโอ้ยางหลายเลยครับ มีแต่วัยรุ่นนะครับ มีแต่วัยรุ่นเลย
ไหนไหนมีลูกสาวมาทางนี้เด้อลูก
บ้าน <laughs> เออ
คนนี้คนนี้ดูนาคนนี้เดินคนนี้เรียกเก่งนี่ดูฟันนากัน
ทีมงานบ้านเข้าเจ้า มีแต่วัยรุ่นหมดเลย ทางไหนมีลูกสาวก็มาทางนี้เด้อเพิ่นบอก
ตายเนี่ย
ตายก็คัก
อย่าให้ผู้หญิงลงมาเด้อ
นี่ครับเจมากครับเจเพิ่น เจลอง เจ้าของหน้านะครับเสือลายนะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ประมาณสี่โมงห้าโมงนะครับใกล้จะห้าโมงแล้ว ตัวนี้เพิ่นเย็บนะครับเย็บแล้วก็เอาขึ้นยุงเลยเพิ่นบอก เอาขึ้นยุงเลยครับ บรรยากาศนะครับพอเกี่ยวข้าวเสร็จมันก็สิโล่งๆนะครับ
ไอ้ตองนับเด้อไอ้ตองมึงมานับ กูได้หกสิบสี่มึงจะได้จักถุง ว่าวันทุกวันได้หกสิบสี่กับเฮ้ยบ้า
เร็ว
มันนับที่ไหน
เขาประมาณสี่อุ่มนะครับนี่สี่อุ่ม ตอนนี้เขาก็โลหนึ่งก็
เนี่ย
บ่ให้นับทีเดียว
นี่กับมันได้
สิบสองบาท
ไอ้ที่ชมบอกได้ห้าสิบ
ห้าสิบตังค์นะครับ เขาตากแล้วนะครับ
อันนี้มันดีกว่านี่อันนี้มัน เดี๋ยวเด้อ
โทรศัพท์ใครครับ
คลิปนี้ก็ไปประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวของใคร